วันนี้มาไถพรวนดินไร่นะครับ ไถแปร เตรียมปลูกข้าวโพดครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็น่าจะปลูกข้าวโพดกันเยอะแล้วมั้งครับ ข้าวโพดแป้ง หรือข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไถช้าหน่อยนะครับ มันเป็นหินครับ หินดาน ครับ วิวดีมากครับแถวนี้ เห็นภูเขา